ครัวยายสมมาแล้วมาแล้วจ้ะครัวยายสมอร่อยติดลมครัวยายสมมาแล้
มาแล้วจ้าครัวยายสม ครัวยายสมมาแล้ว
ว โอ้ยเล่นอยู่ได้
เอาทำไมจะไปไหน
ไปตลาดกัน
ซื้ออะไร
อ้าวเปิดครัวยายสมไงวันนี้ไป ตามคำเรียกร้อง
ทำอะไรกิน
ก็จะแกงปลาสับนกให้เขาดู
อ๋อเขาบอกมา
ว่าเป็นแบบไหนใช่
โอเคปลาสับนก
แกงปลาสับนกไม่ได้เอานกมาสับเอาปลา แล้วพี่แกงตำเองด้วยสุดยอด
โอเคไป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  เอาอะไรเอาอะไร
ไปงดไปงดไปงด
ขั้นแรกต้องซื้ออะไรก่อน
งี้ ซ้ายมือ ซื้อปลาสิซื้อปลา
ซื้อปลา ปลา แล้วปลาเราใช้ปลาอะไรนะ
ปลาสร้อยไง
ปลาสร้อย
เราใช้ปลาสร้อยไปสับ
ซื้อแต่ปลาได้ไหมสร้อยเรามีอยู่แล้วปลาสร้อยมีเหรอในตลาด
มี
ฮะ
นี่ไง
นี่เหรอ
ไอเอาไอปลานั้นมาให้ป่ะปลาสร้อย
โอ้มีปลาสร้อย โอเค ปลาสร้อย
ไม่เอา
แล้วก็จะเอาไปทำแกงปลาสับนกก็ปลาสร้อย
ไปซื้อมะละกอ
มะละกอนี่ไงมะละกออยู่เนี่ย เอามะละกอนี่แหละ เอากี่อัน
สอง
เอามะละกอ2 เม็ดอ่ะ โอเค อันนี้ พอไหม
พอ
ไม่เอาศีรษะปรีเนี่ย ไม่หาด้วย ฮึบ นี่
โอ้ย เมื่อย ไปซื้อกับข้าวมาแล้วจ้ะเดี๋ยวไปดูกันในครัว เครื่องแกงเรานะคะแกงปลาสับนกมีตะไคร้มีข่า
แล้วก็มี
แล้วก็มีมะกรูด เรามะกรูดเราเยอะเราใส่สัก3 ลูกเนี่ย
โอเค
แล้วก็มีหอมกระเทียม
อันนี้หอม อันนี้กระเทียมแต่ว่ามันใส่ไม่หมดหรอกเอาใส่ขนาดไหน
มาที่ หนูนี่ยังไม่ได้ล้างใช่ไหมลูกโอเคเดี๋ยวหยิบให้
เดี๋ยวล้างพร้อมกันเลย
อ่ะเนี่ยใส่อย่างนี้
ประมาณไหน
อ่ะเนี่ยประมาณเนี้ย
แล้วหอมอ่ะ
หอมเดี๋ยวหอมก็ใส่ประมาณนึง
พริกแห้งอยู่ในนี้อ่ะเอาพริกแห้งเอา
อ่ะ อ่ะ
นี่ก่อน อันนี้ก่อน
อ่ะเนี่ย
แค่นี้พอ
พอไหม
ไม่รู้สิ
อีกหน่อยก็ได้อันนี้พริกเราไม่ค่อยเผ็ดหรอกโอเคอ่ะ
โอเค
อันนี้เก็บไป
มา
นี่พริกแกงเขาเรียกพริกแกงเผ็ดส่วนผสมก็ข่าตะไคร้มะกรูดหอมกระเทียม
พริก
อ่ะฮะพี่วีล้าง
นี่เครื่องแกงไปล้างมาแล้ว
ล้างแล้วเสร็จแล้ว
ล้างแล้วเสร็จแล้วตอนนี้ก็จะเป็นการเอาแต่ผิวเหรอ
เอาแต่ผิวครับ
หอมผิวมันเนาะ กินผิวมัน
พริกแกงจริงๆพริกแกงตลาดก็ได้นะแต่ว่ามันแดงมันแดงแล้วมันไม่หอม
พริกแกงหอมๆเขาก็มีแต่เราก็อยากทำให้ดูแหละว่า
ใช่ถ้าแกงปลามันต้องพริกแกงอย่างนี้อันถึงจะอร่อย
อ๋อเหรอ
แกงปลาสับนกพริกแกงนี้ถึงจะอร่อย
อืม
ถ้ามีเวลาเราก็ทำพริกแกงเอง
เออใช่ใช่ใช่
ถ้าไม่มีเวลาเราก็พริกแกงตลาดถ้านึกอยากกินขึ้นมาเราก็ว่ากันไป
ก็ว่ากันไป เออ อันนี้เป็นการช่วยแบบลงแรงมากเลยวันนี้อะ
พอแล้วมั้ง
พอยัง
พอแล้วมั้งเดี๋ยวมันจะเยอะเกิน
เอาเนี่ย
ค่ะ
ระวัง
เมนูนี้นี่มีมานานยังคะแม่
โอ้แม่เกิดมาแม่ก็ได้กินแล้ว
ตั้งแต่รุ่นย่ายายเขาก็ทำให้กิน
เขาเรียกแกงโบราณ
เรียกปลาสับนกใช่ไหม
นะแกงเรียกแกงปลาสับนก
เมื่อก่อนตามแม่น้ำมันจะมีปลาสร้อยปลาอะไรไปทอดแหไปเหวี่ยงแหอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยนะปลาชุมเนาะเมื่อก่อนเลยเนาะตามแม่น้ำมันเนาะแม่นะ
แล้วยกยอโอ้โหสุดยอด
ยกยอก็ได้ปลาสร้อยหรือว่าทอดแหก็ได้ปลาสร้อยอย่างเงี้ยเขาก็ทำปลาสับนก
ทับ
โอ้โหมันแข็งกว่านะ
แข็ง แก่ โอ้โหถ้าพี่
พอยัง จะเอาอ่อนๆก็มีเนี่ยเอาอ่อนๆนี่อ่ะ
โอ้โหนั่นก็อาศัยอะไรไม่ได้เลย
ใช่อาศัยอะไรไม่ได้ไม่รู้เป็นคนยังไง
บ้านป๋ามีหมดเลยมะนาวมะกรูดข่าตะไคร้
มี มะนาวมะกรูดข่า
กระชาย
ตะไคร้กระชาย
มีหมดที่บ้านอะบ้านนอกอะ
โอ้โหมีหมดมีหมดอย่างเงี้ย
บ้านนอกเขาตำพริกแกงกันเองเขาไม่มีการซื้อกินกันหรอก
แต่
ถ้าอยากได้ปลาก็ไปหาเอา
อยากได้ปลาก็ไปหาเอาลงแม่น้ำ
นี่คนนี้หาปลาเก่ง
ยกยอ
แล้วป่าทำอะไรคะ
ปลาค่อยกิน
ปัจจุบันเนี้ยเขาหาปลาสร้อยไม่ได้แม่ใช้อะไรแทนได้คะ
ปลากายก็ได้ปลากายก็ได้เขามาแกงปลาสับนกแต่ว่าเขาจะปั้นเป็นปั้นกันนะเขาจะปั้นเป็นก้อนๆ
ทำอะไร ถ้า เพราะนั่นแกงปลาไก่ป่ะไม่เกี่ยว
ใช่ไหนเขาทำได้พ่อ
หรือว่าเป็นหมูได้ไหม
หมูก็ได้หมูสับก็ได้
มันก็จะเป็นแกงหมูสับนกวะ
ใช่มันก็จะเป็นฮะเขาก็จะเรียกว่าแกงหมูสับใส่มะละกอ
แกงปลา
แต่ถ้าดั้งเดิมเลยก็ต้องเป็นปลาสร้อย
ปลาสร้อยแกงปลาสับนกดั้งเดิมก็คือไม่เสริมจมูก
อย่า
ตั้งแต่ตลาดเลยก็ยังไม่หาเลยเนี่ยไอ้วันนี้ไม่รู้เป็นไรวันอะไรก็ไม่รู้
เอาครกมา
แบบ
วันนี้ให้คุณโย่งทำพริกแกง
พอไหมเนี่ยโคกขนาดเนี้ย
มันจะได้ละเอียด
แล้วพริกอะ
เดี๋ยวสิเดี๋ยวแป๊บ โอเค
พอ
พอก่อนแล้วเอาพริกใส่
ไอ้จะปิดหมดมันก็ตำไม่เข้าไง
เฮ้ย
จ้ะไม่หายก็
ไม่กินมือ อันนี้มันจะได้ตำไปทีเดียวพร้อมกันอะ
เอามา โอ้
โอเค
อย่างนี้เลยเหรอ
ใช่
ผมจะแหลกไหมเนี่ย อ๋อแหลกเว้ย โอเคใช้ได้อ่ะอย่างนี้ได้ไหม
โอเค
ประชด
ไปไกลๆเลยไป
ประชดประชัน นอกจากมีปลาสร้อยแล้วมีประชดอีก เล่นทำไมวะเป็นไรแล้วเล่นไปซ้อมเผื่อวันไหนหาขึ้นมา เราก็โชคดี กล้วยฉาบนี่ใส่ไหม ก็ไม่หา แล้วก็ขยันเล่นซะด้วย <laughs> ใส่กะปินะ
ครับใส่กะปิโอ้โหปลาสร้อยไม่สร้อยแล้วแบบเนี้ย
โอ้โหมันปลาเลย
ปลาหางแดงโอ้โห
ได้หมดอ่ะ สับเหรอ
สับที่เนี่ยเขาเรียกแกงปลาสับนก
เสร็จยัง
ยัง
ไม่ใช่เนี่ยอันเนี้ยพอยัง
เหนื่อยแล้วนะ ขอช้อนให้คุณลุง <laughs> ขอช้อนให้คุณลุงอัน นะเคลียร์ลง เฮ้ย เอายกสากขึ้นสิครับ
ต้องโวยวาย นะ
เนี่ยเราต้องสับอย่างนี้ไปเรื่อยๆ
เอาให้มันละเอียด
โอ้โห
ละเอียดสุดยอด
ไม่มีก้างเลย เนี่ยเห็นไหม ถ้ามีก้างทิ่มมือไปแล้วเนี่ยเห็นไหม
ใช่
สุดยอด ไหนที่
ได้ยังหรือ
ไหนที่ มันยังเป็นใบอยู่เลยพ่อ
เอา ยัง เอายัง
เอาพอ
เนี่ยพอนะ
อันนี้ปลานี้เนี่ย ปลานิลตัวน้อย
ก็สับปนกันไป ไหนบอกว่าได้แล้วไง มันยังไง
ได้แบบไม่พอใจมันเป็นใบ
ไม่อ๋อมันเป็นใบ ไม่พอใจ เป็นอันว่าภารกิจเราไม่สำเร็จ เนี่ยจำไว้โขกมันต้องเสียงดังอย่างนี้ไม่ใช่แบบนี้
เสียงดังไงนะ
เสียงดังคลวกคลวกคลวก
ด้านนี้เสียงดังไง
ก๊อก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 อย่างนี้มันถึงจะดุดันนะ
เนี่ยแม่ผัวถึงเอาเป็นลูกสะใภ้อะ
เนี่ยเป็นยังไงเนี่ย
โขกยิบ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 
คุย
เมื่อยแล้วล่ะ
แต่เมื่อยแต่เมื่อยเดี๋ยว ละเอียดว่ะ
แล้วเดี๋ยวเอาน้ำมาล้างครก
น้ำล้างครกก็ใส่เข้าไปอีกเหรอ
ใช่
คือยังไม่ต้องทิ้งในครกเนี่ย
ยัง
เอาน้ำไปล้างแล้วก็เทใส่หม้อเลย
เราไปกดน้ำร้อนมาไป พอไปกดน้ำร้อนมา
กดน้ำร้อน เอาใส่อะไรอ่ะ
ลุกได้ไหม เอามือกองมา
อันนี้ลูกช็อต
แกงปลาสับนกมะละกอต้องสับ ขูดไม่อร่อย
ไม่ต้องสับให้ละเอียดมาก
ไม่ต้องให้ละเอียด
เอายังเอานี่ออก
มีดมันอยู่ใกล้ๆ
มันจะได้ตื่นมันจะได้ตื่นตัวไง
นี่ งี้ เอาละ คนทำข้าวเลื้อยแล้ว <laughs> ที่พ่อแต่งกับแม่เนี่ยพ่อเห็นแม่ทำกับข้าวเก่งใช่ไหม หรือไม่เห็น
ไม่เห็น
ไม่เห็นแล้วแต่งทำไม
เห็นว่านึกว่าจะดูแลเราได้อย่างงี้ไง ก็เลยเอานี่แหละเผื่อจะดูแลได้อะไรเงี้ย
นี่
ใช่ไหมตอนนั้นที่ป๋าเล่าให้ฟังอ่ะเล่นลิเกกันอ่ะ
อ๋อตอนเล่นลิเกกันอุ้ม
ไม่ ตอนเล่นลิเกกันนะเหรอ พระเอกกับนางเอกเขาก็ตบจูบตบจูบใช่ไหมแล้วเขาก็พากันหายเข้าไปก็อุ้มไม่ได้แม่ก็ป๋าก็เล่นตบจูบตบจูบแล้วป๋าก็โดดขึ้นเอว
ใช่
อุ้มได้
<laughs> แม่พาไปได้
มันอุ้มไหว
ลองคิดดูว่าตัวน้อยตัวใหญ่อะ
เนี่ย เป็นซี่ๆอย่างนี้แหละ ระวังนิ้วนะโดโดนะเสียวว่ะ
มันขึ้นมาเอง
ยังจะมาเถียงว่าขึ้นมาเองถ้าเราไม่กระดกมันจะขึ้นไหมนิ้วอะเอ้าลุกไม่ขึ้นอ้าว
เนี่ยมันต้องอย่างนี้เนี่ย ถ้ามันละเอียดเลยอ่ะมันจะไม่ได้เคี้ยวเห็นไหมเนี่ยเห็นป่ะ มันหยาบกว่าตำส้มตำ
หยาบหน่อยนึง
หยาบกว่าหน่อย2 ลูก 100ไงมะละกอ
เหรอโอ้โหถ้าอยู่บ้านเราเนาะไม่ต้อง นั่นเลย ต้นอยู่หลังบ้านนะ ดีนะมีที่ดินแล้วมันปลูกอะไรก็ไม่อะไรกินได้เลยนะนี่ก็มีที่กรุงเทพนี่ก็มีที่ดินแต่มันอยู่ใต้เนี่ยใต้กระเบื้องเนี่ยเราออกไม่ได้นะ ไม่หาด้วยไม่หา
คลิปนี้ยังไม่หาเลย
<laughs> ยังไม่หาเลยคลิปเนี้ย
สปอนเซอร์ของกินได้นะคะ
เขาได้ทำครัวเขาสปอนเซอร์ของกินเขาได้เอาพูดจริงนะมีถ้าหามีอะไรมาสนับสนุนได้เลยนะได้เลย ครัวยายสม
ครัวยายสมมาแล้ว ครัวยายสมมาแล้วมาแล้วจ้ะครัวยายสมอร่อยติดลมครัวยายสมมาแล้ว มาแล้วนะจ๊ะครัวยายสมจ้า
โอเค
หาดนตรีไม่ทัน
หาไม่ทัน อยู่ๆก็จะร้อง
เขาเรียกว่าทำอาหารแบบอารมณ์ดี
ใช่
การจะกินอาหารให้อร่อยแม่ครัวต้องอารมณ์ดีถึงจะอร่อยจ้า
ถึงจะอร่อย
กะเพราแดงกะเพราแดงกะเพราขาวได้หมด หอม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 มาก
อันนี้จะทำอะไร
อันนี้แกงปลาสับนก
ไม่ใช่จะทำอะไรต่อ
แกงปลาสับนก
คืองี้ เดี๋ยว1 2 3คือจะทำอะไรวะเดี๋ยวนะสาธุสาธุขอให้นึกคำถามออก ขั้นตอนของการทำปลาสับนกต่อไปคืออะไรเนี่ย
ผัดพริกแกง
จะผัดพริกแกงก่อน
ถูก
โอเค
พริกแกงใส่นะ
ใส่ ปุ๊บผัดเหรอ
ค่อยๆผัดค่อยผัดไปก่อนผัดให้มันน้ำหอมไปก่อน
น้ำมันน้อยไปป่ะ
พอน้ำมันเยอะไม่ดี
หอมป่ะ
หอมไหม
หอมหอมหอม
อันนี้น้ำล้างครก
น้ำล้างครก
ใช่นี่ไง
เอา น้ำล้างครกมา
น้ำปลาข้างไปหน่อยจะได้หอม
น้ำล้างครก มา น้ำใส่ไป อย่างนี้
น้ำตาลทราย
ใส่น้ำตาล อ้าวอร่อยซะแล้ว
อร่อยเลย ค่อยๆค่อยๆอย่าคุเรเยอะ
เอา อย่าคุเร
งั้นโอเคโอเคอันนี้เหลือเดี๋ยวจะทำทอดมันปลาให้กิน
ทอดมันปลาเห็ดปลาเห็ดปลาเห็ดอ๋อเดี๋ยวมีปลาเห็ดอีก
นี่เขาเรียกแกงปลาสับนกดู
ดูโอ้
นี่แกงปลาสับนกเนี่ย พอแล้วให้มันเป็นก้อนหน่อยนึงเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
พอ ปึ๊บอ่ะ นี่ ใส่หมดเลยเหรอ
อ้าวเหลือไม่เหลือ
น้ำมันน้อยไปป่ะ
ตาไม่ได้กินเมนูนี้นานยังคะ
โอ้นานมาก
นานเลย
นานมากไม่ได้ทำเมนู
ไม่ค่อยได้ทำเลย
อันนี้เอาใบมะกรูดใส่
ใบมะกรูดใส่มันจะได้หอม อ่ะรสดี ใส่ชูรสนิดหน่อย
ใส่
ใส่รสดีไปแล้ว
ใส่ปรุงรส
ใส่ปรุงรสนิดหน่อยโอเค อ่ะ อ่ะ ชิมเอง
โอเค แค่นี้เอง เสร็จแล้ว แกงปลาสับนก
แกงปลาสับนกนี่เห็นไหมนี่ปลาอย่างนี้เราไม่ปั้นเป็นลูกเห็นไหมเราเป็นชิ้นปลาอย่างนี้เราเป็นเนื้อปลาอย่างนี้
แล้วถ้าพริกแกงเหลือทำอะไรได้แม่
อันนี้เหรอเดี๋ยวจะทำให้นี่ให้ดูปลาเห็ดกรุงเทพเรียกทอดมันบ้านนอกเรียกปลาเห็ด จะใส่ถั่วพูจะใส่ถั่วฝักยาวใบมะกรูดเดี๋ยวทำให้ดูเดี๋ยวไปดูกัน ไปเด็ดหัวละพาหน่อย
ใช้เลยเหรอ
ใช้ไปเด็ดหัวละพาหน้าบ้านเรามีเอามาซอยใส่นี่
กล้าใช้เหรอเนี่ย
ใช่
เนี่ยดูก่อนกล้าใช้เหรอ
ไป
โหระพานู่น อยู่ตรงนี้ โหระพา โอ้โห นี่ไง
นี่ไงอันไหนอ่ะ
ก็นั่นน่ะสิ เด็ดยอดเลยดีกว่า เดี๋ยวมันก็แตกใหม่ เอาหน่อยเดียวหน่อยเดียวไป ได้ละ โอเค โหระพา โหระพา ใช่ไหม
โอ้โหสุดยอด บ้านเรามีโหระพากินด้วยนะเนี่ย
เนี่ยฮะ
อันนี้ทอดมันต่างจังหวัดนะเนี่ยต่างจังหวัด เนี่ยมีใบมะกรูดมีโหระพามีถั่วพูมีนั่นไปล้างกัน
นี่ไงสปอนเซอร์ของเรามากีคาฮอง มือกลอง แบบพกพาเป็นคาฮองไฟฟ้าด้วยนี่ครัวยายสมมาแล้ว ครัวยายสมมาแล้วเชิญ มาแล้วจ้าครัวยายสม อร่อยติดลม
ครัวยายสมมาแล้ว
โอ้โห เนี่ย ข้าเอ๋ยข้าห้อง ถ้าจะตีกลองต้องขาห้องมากี เสียงสแน กระเดื่องชัดดีข้าห้องมากี
เดี๋ยวใส่หม้อ
สำหรับมือกลอง
เล็กเราไปไหนลูก
คาห้องมากีแบบตัวทีแล้วก็มีแบบนั่งตีมีสารพัด มันปรับเสียงได้นะจะเอาเสียงสแนคมขนาดไหนชัดขนาดไหนเสียงเบสเสียงกระเดื่องอะไรเงี้ยเนี่ยตรงเนี้ย คุณภาพเสียงชอบมากเสียงกระเดื่องแบบแน่นแล้วก็เสียงเบสเสียงสแนคมกริบ
มาเลยมาดูเมนูนี้เพราะว่าปลาเราซื้อมาเยอะแล้วก็เหลือ พอเหลือเสร็จ เราก็มาสับทำเป็นปลาเห็ดพริกแกงใส่เลยนี่เลยนี่พริกแกง
เอาผสมกันอย่างนี้เลยเนาะ
ใช่ผสมอย่างนี้เลย นี่น้ำปลาพอลูกพอเดี๋ยว
ว่า มัน อย่างนั้นหน่อยป่ะ
พอ หน่อย
เอาหน่อย
โอเคพอจบ เห็นไหม
แล้วมันจะเหนียวหนึบใช่ไหม
เหนียวเหนียวมันเหนียวเนี่ยเห็นไหมผักใส่มา
อันไหน ผักใส่ ผักใส่ใช่ไหม
ผักใส่ โอ้ยเจ๊อีนี่เขาเรียกผักใส
ผักใส่โอเค ได้หนึ่งมุก ขอบใจนะ
เทเลยเทเลย
เอาเทเลยเหรอ
เทเลยอ่ะ
แต่มุกเทเลยไม่เล่นเดี๋ยวมันหก ถึงเครื่องว่าอย่างเงี้ยอย่างนี้ถือว่าถึงเครื่อง
ถึงเครื่องมาก
เนาะเครื่องแกงก็ยังเหลือนะถ้าอยากเข้มข้นอีกนะเฮ้ยเผ็ดบ้าง
ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดนะ เอาหมดเลยเหรอ
หมดเลยนี่เหลือทำไมนี่เห็นไหมนี่
โอ้ย
ครัวยายสม ใครอยากดูเมนูอะไร คอมเมนต์มานะคะ
คอมเมนต์มา
คอมเมนต์มาคอมเมนต์มา เราลองชิมก่อนนะเดี๋ยวมันลองทอดชิมก่อนถ้ามันไม่พอดีเดี๋ยวเราค่อยเติมใหม่หน่อยเพราะว่าอีตอนนี้มันชิมไม่ได้ปลามันดิบ หอม ไม่มีคาวแม้แต่น้อยเดียวลองทอดกินดูก่อน
ไป
ลองชิมดูก่อน ลองสักอันก่อนนะ
อันเดียวก่อน
รสชาติเนี่ยไปถึงไหน
นี่ อ๋อเดี๋ยวเขาจะลอยขึ้นมาใช่ไหม
อ่ะเขาจะลอยขึ้นมา ลองดูก่อนลองรสชาติก่อน
ใช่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 แล้วก็กินกับข้าวร้อนๆเนี่ยคือเขาอย่างเดียวพอเลยถ้าไม่เค็มก็ใส่น้ำปลาหน่อยแค่นั้นเองจบ
นั่นแหละแค่นั้นแหละปิดแก๊สก่อนแป๊บ
ปิดนะ
ปิดเลย
ไปใส่แล้วก็ลองน้ำมันให้มันออกก่อนใช่ไหม
เอาลองน้ำมันก่อนเนี่ย
โอ้โห
ถ้าพอดีจะได้ทอดต่อโอเคไปลองชิมดู
โอเค โอ้โห
หอมมันหอม
รสชาติปลาเห็ดเลย
ใช่ กินกับข้าวเหนียวก็อร่อย
นะ
พอดีเลย
ก็พอดีอ่ะพอดีอ่ะ
ไม่ต้องเติมเลยโอเคจบ
ลุย
ไม่ต้องใส่แป้งใส่อะไรเลยมันเหนียวโดยปางมันเอง
ตอนนี้หนูรู้สึกทอดมันเยอะกว่า
ใช่
<laughs> ทอดมันจะเยอะ เสร็จเรียบร้อย
แกงปลาสับนกที่ขอร้องอยากจะดูกันทำให้แล้วนะคะ
ใช่
ของแถมด้วยคือปลาเห็ดบ้านต่างจังหวัดเรียกปลาเห็ด
ที่นี่เรียกทอดมัน
โอเค
ที่กรุงเทพ
เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
เรียบร้อยเดี๋ยวไปกินกันครับแล้วก็อยากดูเมนูอะไรนะในครัวยายสมนะ
คอมเมนต์มาเลยคอมเมนต์มาเลยว่าอยากดูเมนูอะไรช่วยส่งอะไรนะ
ซุปเปอร์แตง
ซุปเปอร์แตงมาด้วยนะจ๊ะ
ซุปเปอร์แตงแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดอะไรได้กดให้หมดเลยครับครัวยายสม
โฆษณาเข้าได้นะเปิดโอกาสให้โฆษณาเข้าได้เลย
อย่าพูด เดี๋ยวเข้ามาเดี๋ยวก็เต็มแออัด
ต้องอยู่ในห้องเราเหรอ ไปค่ะไปลองชิมกัน
ครับเชิญครับ
โอเค
มา
ลองชิมกัน
แกงปลาสับนกก่อนเลย
เอาเลยลองเลยลองเลย ใครอยากจะปั้นเป็นลูกกลมๆก็ปั้นได้นะ แต่ว่าน้าสมอะชอบกินแบบนี้เพราะว่าเนื้อปลามันจะเข้ากับเนื้อมะละกอเนี่ยน้ำมันจะซึมเข้าไปมันจะอร่อยมาก เป็นไง
ใช่เลย
นะ
รสชาตินี่เลย
มาลุยกัน มันจะมีใบมะกรูดด้วยใบกะเพราด้วยมันจะหอม
กะเพราแล้วก็โหระพาด้วยอ่ะเอาโหระพาใส่นี่ดีกว่า
อร่อยมาก เผ็ดพอดีกลาง
ดีเลย เค็มก็พอดีหวานก็พอดี
มะละกอมันออกไง
แล้วมันหอมเครื่องแกง
ลองไปเห็ดกันนะ มานะ เนี่ยลองกันนะลองกันนะ อันนี้ปลาเห็ด
ไม่ร้อนแล้ว
อ้าว ไปแล้ว
ขยำด้วย
ปลาเห็ดอร่อยมาก อร่อยจริง อร่อยจริง
รสชาติชื่นใจอ่ะ
ใช่ไหม
ชื่นใจ ไม่ได้กินนานแล้วพ่อไม่ได้กินนานแล้ว
ก็มันหาปลาไม่ได้เนาะ
ไม่เราไม่ทำเองปลาหมีอย่างเงี้ยอย่ามันจะมาเถียงไม่อยากไม่ทำให้กินเองอ่ะ
ก็ถามว่าพ่อกินอะไรพ่ออยากกินอะไร อะไรก็ได้
อะไรก็ได้ไง
ก็ถึงบอกไงอะไรก็ได้
แต่ว่าแกงปลาสับนกนึกไม่ออกไงว่าอยากกินก็เมื่อก่อนเราก็เคยทำกินไง
เอ้าก็บอกพี่ว่าอยากกินแกงปลาสับนก
ก็นึกไม่ออก
แล้วจะต้องให้ FC เขาบอกเหรอ
แล้ว โมโหไม่ขึ้นว่ะ ไม่ไหว